เราต้องโจทย์ว่าเราทำยังไงให้มันออกมาสนุกแล้วคนชอบอ่ะคราวนี้ก็ได้ยิ้มทั้งเพลงแน่ ทีนี้มุกมุก เสียง เสียงดีขึ้นไหมล่ะแต่ก็ลองดูนะ แล้วแล้วเราลองซ้อมกับคีย์ original เป็นไงสูงไปนิด ตั้งแต่พบกันวันนั้น
ยังยังไม่ได้ซ้อมใช่ไหม
นี่ยังไม่ได้ซ้อม
ของมุกก็ลดคีย์ลงไปค่ะเสียงหนึ่ง
เดี๋ยวเราลอง
เดี๋ยวลองร้องดู
สองลบสองเหรอ
อ่าอันนี้ลบลบลบสองค่ะ
เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราลองดูคือ จะลองดูถ้าถ้าลองว่าร้องไหวอาจจะแบบลดแค่หนึ่ง กลัวมันไม่พุ่งอ่ะ
อ๋อ มันมีเปลี่ยนเสียงด้วยไงมันมีเปลี่ยนคีย์ด้วยไงคะ
อ๋อมันมีช่วงช่วงที่เปลี่ยนคีย์โอเคโอเค
ใช่เปลี่ยนคีย์เครื่องเสียงก็เลยแบบ ลองดูก่อน
ของปอนก็ต้องทำให้มันต่ำลง
ของปอนอ่ะ ก็กูเดเช็คในในอินเทอร์เน็ตเวอร์ชันผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นคีย์ A แต่ก็ที่เขาทำคร่าวๆมาเป็นคีย์ G ต่ำลงไปอีกแต่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองเช็คกับปอนก่อนว่า
เดี๋ยวก่อน
ได้หรือเปล่าค่ะ
โอ้ต่ำกว่าไปเป็นสองเลยเหรอเอ๊ะทำไมมันเสียป่ะเสียป่ะเสียป่ะ
ยังไม่ได้เสียบค่ะ
เอาให้สนุกแล้วกัน
โอ้โห เพลงนี้ดีปอน
นั่นก็คงคิดว่า
ไม่ต้องคิดมาก
ลูกน่ารักในเวอร์ชันนี้
โอ้โห ได้ผมได้หมดอ่ะ
ไม่แล้วเราแบบเพลงมันเพลงมันเป็นเพลงดังอะค่ะคุณแม่เขาอาจจะชอบเออมันก็แล้วมันก็สามารถ entertain คนให้สนุกร่วมด้วยได้
อ๋อเดี๋ยวกันนะเขาลด เดี๋ยวกันนะ ที่ที่เราเช็คแบบแต่นั่นเขาเสียงสูงอะแต่นั่นเขาเสียงสูงอะเขาเลยเป็นคีย์
ติดละติดละ
A
อันไหนคะ
นี่เขาลดลงมาเดี๋ยวเหลือ G
ออฟใช่ไหมอ๋อใช่ใช่
ไม่ไม่ต้องพูดถึงเขา ใช่ป่ะ น่าจะได้อยู่ที่เอาเอานี้มา transpose
คือคือคือเวลามาไอเพลงเนี้ยเวลามา cover เป็นเวอร์ชันผู้ชายอ่ะมันก็จะมีหลายคีย์มี A บ้าง
ครับ
G บ้างมีต่ำกว่า G ก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง
ก็แล้วแต่เราต้องเช็ค
ลองร้องกับเพลงแล้วเราลอง transpose เลยดีกว่าจะได้ชัวร์เลยแป๊บเดียว
อืม เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าโน้ตสูงโน้ตต่ำเราได้ก็โอเคคีย์นั้นครูเด็ดมันคร่าว
ได้อ่ะ โอเค ไม่ไม่เอาเปิดเพลงเลยแล้ว ทางสกายเลยอันนี้เร็วสุดป่ะ
คราวนี้เพลงสองเพลงนี้เป็นเพลงที่หนูร้องได้อยู่แล้วใช่ไหมคะทำเมโลดี้ได้เนอะเดี๋ยวได้ลองร้องดูก่อนค่ะว่าคีย์ได้ไหม <laughs>
เดี๋ยวมาดูเรื่องกรุ๊ปเรื่องอะไรให้ถ้าตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งไปก่อนพี่อาจจะอยู่กับมุกแล้วเดียดู เดียดูปอนใช่
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เข้าใช่ พรุ่งนี้พี่เข้าเดียไม่เข้า
ค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเข้าเด็กไม่ได้เข้าเดี๋ยวเข้าวันพุธ
อ่านเข้าวันพุธแล้วซัดสองคนนี้เอง
อ่าได้ค่ะ
ใช้คำว่าซัด
จะเปิดเครื่องพี่พี่ก้อยหรือเครื่องเดียว
ได้ไหม
เปิดกับ
มี backing track ยังอ่ะ
เปิดกับอะไรคะลำโพงปะ
ยังค่ะ
ไม่ไม่ของเรามีแล้ว
เอาลำโพงมา
อ่ะ
ลำโพงจิ๋ว
เป็นไง
อันนี้ก็ได้นะคะ
เตรียมพร้อม
นี่ไงนี่ไงใส่หมู
เอาไหมคะ
อ่า
อ่ะอ่ะโอเคมา
เออเปิดกับลำโพงใหญ่ก็ได้
มาลูกมา
อันนี้มาสำรองไว้ก่อน
กันไว้
มาเสียบเสียบเสียบอันนี้ป่ะ
กัน
เปิดเดทช่วยครูหน่อย
ได้ แต่ลำโพงค่ะ
เดี๋ยวคุณจะช่วยดูโน้ตสูงต่ำให้ค่ะ เอาใครก่อนดีเอามุกก่อนไหม
มุกมุก
อืม
เอา backing track ใส่มาแล้ว backing track เขายังไม่ได้ลดคีย์ใช่ไหมหรือเขาลดมาแล้ว
backing track ลดมาแล้วค่ะลดมาแล้วตามที่เขาคำอากาศเอาไว้เฉย
ไม่แล้ว backing track ของปอนอ่ะ
ๆลดมาแล้วเหมือนกันค่ะ
ก็ลดมาแล้วเหมือนกันเหรอ
ค่ะ
เอางั้นก็เอาอันนี้เลย อันนี้นะคือคีย์ที่ลดมาแล้ว
อันนี้คีย์ที่ลดมาแล้วเดี๋ยวเราดูก่อนถ้าเกิดได้ ก็ก็เอาคีย์นี้เลยถ้าไม่ได้ก็บวกลดกันว่ากันไป
อันนี้ของมุกก่อนนะ
ค่ะ จำเนื้อได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
อ่า เพลง เพลงความหมายมันโอเคค่ะ
ลายมือสวยจัง
ไป
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมาเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก รักเธอหมดใจ แค่เสียงต่ำก็ ก็ไม่จม
แล้วได้ค่ะมันไม่ได้ลดเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูหลังจากโซโล่เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนครึ่งคีย์
เดี๋ยวครูจะดูหลังจากโซโล่แป๊บนึง
ถูกไหม
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
คีย์นี้ได้ค่ะพี่ก้อย
ได้เลย
เพราะว่า ถ้าสูงกว่านี้มุกไม่ไหวตอนเปลี่ยนคีย์ แล้วก็ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ เมโลดี้ต่ำจะเยอะไป
โอเค เช็คของปอน
ปอน
มา
ปอนนี่ก็ คีย์ G ใช่ไหม
ปอนไม่ก็
ต่ำใช่ไหม
อ้าวอยู่ไหนวะ
ปวดใจ
เดี๋ยว
เฮ้ยได้ยินแล้วมันต้องเต้นเลยเพลงเนี้ย
ใจเย็น
ไป
แป๊บเดียว
แค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดน อยากบอก
แวบแวบเดียวแวบเดียวเดี๋ยวนะตรงฟังตึ้งตะดึงตะดึงเนี่ยไอ้นี้
แวบ แวบเดียว ผมขึ้นไม่ถูกตลอดเลย
อ่ะมันอาจจะต่ำไปนะเดี๋ยว
รู้ไหมว่าที่ผ่านมาเพลงโอเคนะคะพวกครูจับหัวใจกันเลย
ลุ้นลุ้น
แล้วพอมาร้องโอ้ยคิดถึงคิดถึงโอ้ยจ้าถูกต้อง โอ้ย โอ้ย
แวบเดียว
เดี๋ยวดูไว้ก่อน
แวบ
เอ้ยต้องฟังให้ดีอ่ะ แวบเดียวแค่ดู
แวบเดียวแค่ดู
ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดน
โดนหัวใจ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารัก
แค่ไหน
นี่จะรีบมากไป
จะเรียนมาไปกลัวมันไม่
ไม่ดีไม่งาม
ไม่งาม
ก็เลยเก๊กฟอร์ม
ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดู
เป็นน้องท้อง
สูงกว่านี้เฉยเมย
จนเธอมาขอว่าเธอก็ทางแล้วเออ
ขอบนก็เข้าทางแล้วเอ่ย
อยากบอก
จังเลยขึ้นมาไม่รีบโทรหาได้ไหม
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอ
เดี๋ยวให้ร้อง
รอสายแบบแบบแบบ
สายแบบแบบ ว่าให้รอ
เฮ้ยเราร้องเป็นเสียงผู้ชายคีย์ผู้ชายอ่ะ
แต่ จะได้ยินเสียงใจ
บอกว่า
บอกว่า
ท่าน
กำลังเข้า
เข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียน
ฝากไว้
โอ้ขึ้นไม่ถูกเลย
แสดงว่า คีย์อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เขาขึ้นตอนต้นผิด
คีย์อะไรอ่ะพี่ก้อย แวบเดียวแวบเดียว
แวบเดียวแค่ดู
แวบแวบเดียว
แวบเดียวแค่
แวบเดียว
แวบเดียวแค่ดูแวบเดียว
แวบแวบแวบเดียว
แวบเดียว
แวบเดียวแค่ดู
แวบเดียวแค่ดู
อ่า
ก็ทำ
แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
หัวใจ
ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
อยากบอก
ต่ำ
ตามมา แวบ
ตามนะ
ทำให้
เดี๋ยวเบาลงหน่อยนึง แวบเดียว
โน้ตเนี้ย
แวบเดียวแค่ดู
แวบเดียว
แวบเดียวแค่ดู
นี่เนี่ย
เออทำไม่รู้ แวบเดียว
แวบเดียวแค่ดู
อืม
แวบเดียวแค่ดู
แวบเดียวแค่
เดี๋ยวฟังอันนี้
โน้ตเนี้ยเนี่ย transpose ใช่ไหมเอา original ป่ะ
อันนี้ต้นอันนี้ backing track ที่เขาให้มา
อ้าวทำไมอ่ะ เอา original
อ๋อ เอา original ลดใช่ไหมคะ
แล้ว
แป๊บหนึ่งนะ
เนี่ยผู้เวลาร้องเพลงผู้หญิงมันจะเป็นเงี้ยร้องเพลงข้ามเพศอ่ะผู้ชายต้องแม่นต้องแม่นเป๊ะ
ดิดิกี้พี่พี่พี่ก้อยลดเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ลด backing track ที่เอาให้มาเขาลดแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่าลดแล้วใช่ไหม
ไม่ backing track ที่ให้มาเขาลดแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะใช่ป่ะเดีย
น่าน่าจะลดแล้ว
ที่คุยกันข้างนอก
แวบเดียว
เอาอีกแล้วปอน
แวบเดียวแวบเดียว
เดี๋ยวทำให้ครูเหมือนมีอาการขึ้นรถไฟเหาะนะ
ครับผม
จำให้มันได้
แวบเดียวแค่ดู ก็
จะไม่รู้นะเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนอะติดเอาใหม่
แค่ไหน
มากไปก็มันไม่
ไม่ใช่แวบเดียวแวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ขึ้นมาเลย
แวบเดียว
เอาใหม่
แวบเดียวแค่ดู
อ่าเก่ง
อ่าอันเนี้ยใช่ก็เนี่ยจำตรงนี้ไว้นะแวบเดียวแค่ดู เอาใหม่ต้องขึ้นให้ถูก
ครับผม
ไป
แวบเดียวแค่ดู
แวบเพียง
คำว่าเดียว
แวบเดียว
แวบเดียว
แวบ
ไม่ใช่เดียวแวบเดียวก่อน
แวบเดียว
แวบเดียวแค่ดู
แวบเดียวแค่ดู
อันเนี้ยอ่ะเอาใหม่ขึ้นต้นไม่ได้ไม่ต้องไป แต่ก็ทำให้รู้ถูกแล้วอ่ะ
แวบเดียวแค่ดู
yes
ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
อ่ะขอใหม่ขอใหม่อีกให้จำให้ได้อันนี้เลยอันนี้เลย
แวบเดียวแค่ดู
แค่ดู เดี๋ยวอัดไว้เลยอัดอัดเสียงตัวเองใส่ไว้เลยโทรศัพท์
แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจะหลีกมากไปเพราะมันไม่ดีไม่งาม
ไม่งามใช่
ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นมาดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ย
เดี๋ยวจะดูท่อนฮุกด้วยนะ
อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
อันนี้มันปิด
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริ
การรับฝาก
ฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปกันเก็บรักษา
ได้ แต่ว่าคำว่าท่านเมื่อกี้นี้บักหลุดโน้ต เจอแล้ววันนี้แค่แรก
แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย
เรารู้แล้วว่ามันเพี้ยนตรงไหนอ่ะ